เป็นอีกหนึ่งสาวที่แฟนๆคอยเป็นห่วงเป็นใยเธอเสมอเลยนะคะ อย่างนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานสาวต่ายอรทัยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์รูปแล้วก็แคปชั่นเศร้าๆไปหลายแมตช์จนทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะหรือว่าสาวต่ายเนี่ยจะอกหักกันนะถึงได้ออกมาโพสต์ใน ไอ จี เลยทีเดียว ล่าสุดนะคะ เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยสาวต่ายก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าอกหักจริงๆนะคะ โดยมีการเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงรักษาแผลใจนั่นเอง ซึ่งถึงแม้จะจบแล้วแต่ว่าก็เรียกได้ว่าจบกันด้วยดี แล้วก็มีการพูดคุยเข้าใจกันนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าสาวต่ายของเราเนี่ยสภาพจิตใจของเธอเนี่ยก็ฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้นมาอย่างมากเลย หลังจากที่ได้มีการกลับไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัวค่ะ จนตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ดูสดใสร่าเริงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของสาวต่ายอรทัยเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าครอบครัวเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้าใจ คอยให้กำลังใจคือกำลังใจที่สำคัญที่สุด บททดสอบที่ผ่านมาทุกครั้งคือไม่ได้เป็นผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะ แต่ว่าที่เดินมาได้เนี่ยจนถึงทุกวันนี้คือต้องอยู่แล้วก็สู้กับมันยังไงนั่นเอง ถึงจะยืนขึ้นแล้วก็ก้าวเดินใหม่ได้ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ที่หวังดีและให้กำลังใจกัน ดูแลกันมาตลอดอีกไม่นานเราจะกลับมาเข้มแข็งค่ะ นี่ก็เป็นข้อความจากสาวต่ายนะคะ ที่สาวต่ายได้มีการโพสต์ลงใน Instagram หรือว่า ไอ จี ส่วนตัวของเธอนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวต่ายอรทัยนะคะ แล้วก็หลังจากที่สาวต่ายใช้เวลารักษาแผลใจจนเข้มแข็งแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเธอจะเจอแฟนดีๆ แล้วก็จะได้อยู่กับคนที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ชีวิตที่ดีแล้วก็ลงตัวสักทีค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ